คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะเพื่อนๆสูตรเม็ดเดียว วิ่งรูดตัวเดียวนะคะ เรามาดูของวันที่ ยี่สิบหก กันก่อนนะคะเพื่อนๆวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนาะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวให้เลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆไม่เข้านะคะหวยออก ศูนย์หนึ่งแปด แล้วก็ สี่ศูนย์ นะคะเพื่อนๆไม่เข้าเนาะ ไม่เข้านะคะหลุดนะคะ เรามาดูของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะวิ่งรูดตัวเดียวค่ะเพื่อนๆเลขหนึ่งนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเลขหนึ่งมี หนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆถ้าชอบก็ตามเลยเนาะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะต้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย